สวัสดีครับ คลิปหมดยุคตึกแถวอาคารพาณิชย์สำหรับคลิปนี้แอดมินมาเลาะถนนลาดพร้าวนะครับ ถนนเมนหลักนะครับ ปกติก่อนหน้านี้ก็ไปโชคชัย4บ้าง วังหินลาดพร้าววังหินบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ เสนาหรือว่าลาดปลาเค้าเนี่ยถือว่าเป็นถนนใน แยกย่อยนะแต่ว่าตรงนี้ วันนี้มาลาดพร้าวนะถนนเมนหลักเลยนะฮะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็มาดูกันนะครับ เริ่มสตาร์ทนะครับ ก็คือตั้งแต่ถนนรัชดาภิเษก จะ ไปสิ้นสุดที่ลาดพร้าว 71 นะครับ เริ่มสตาร์ทมาเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็เลี้ยวเข้ามาสู่ถนนลาดพร้าวนะครับ ก็มาดูตึกแถวอาคารพาณิชย์ต่อกันนะว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้เริ่มมีอันนี้มีงานก่อสร้างนะคอนโดไม่ใช่ตึกแถว ก็ อย่างที่รู้ๆกันนะครับ เส้นนี้ลาดพร้าวเนี่ยโดยปกตินี่ก็จะคึกคักเลยแหละ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยค่อนข้างจะเงียบเหงาซบเซาไปนิดนึงนะครับ ตึกแถวอาคารพาณิชย์ก็ ค่อนข้างที่จะที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นะด้าน ฝั่งซ้ายมือเนี่ยก็เห็นด้วยกันนะนี่อย่างนี้เลยนะครับรกร้างว่างเปล่านะไม่ค่อยมีเปิดกิจการหรือธุรกิจ คือถ้าจะ ทำธุรกิจหรือกิจการก็จะเป็นแนวก่อสร้างพวกคอนโดมิเนียมนะฮะหรือว่าหมู่บ้านโครงการหรูหรานะฮะก็จะเยอะ กว่านะครับ ในเรื่องของการลงทุนเกี่ยวกับตึกแถวหรือว่าอาคารพาณิชย์ค่อนข้างที่จะ ไม่ใช่น้อยนะคือไม่มีเลยนะฮะที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อสักในโดยเฉพาะริมถนน ลาดพร้าวตรงนี้เนี่ยทั้งสองฝากฝั่งแหละ แต่วันนี้ให้ดูฝั่งเดียวนะครับคือฝั่ง ทางด้านซ้ายมือนี่แหละเนี่ย ก็ไม่ได้เกินจริงนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะปิดกันเยอะเลย นี่ครับปิด พอจะมีเปิดบ้างก็เล็กๆน้อยๆนะส่วนใหญ่ก็จะปิด ก็ตามที่ท่านผู้ชมได้ดูนี่แหละนะครับ แล้วก็จะ มีโครงการ ของพวกคอนโดที่เขามาก่อสร้างนะ คอนโดโรงแรมหรือว่า หมู่บ้านจัดสรรเนี่ยที่ ตรงนี้ก็ เป็นตึกร้างหมดแล้วนะครับ ตรงนี้ คือจากตั้งแต่เลี้ยวเข้ามาในจนถึงตรงนี้ก็คือแถวเขาเรียกว่า ย่านภาวนานะฮะตอนนี้ซอยภาวนาเนี่ยตรงเนี้ย ไม่ค่อยมีการเปิดนิดหน่อย พอเลยภาวนามาตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วจะต้องคึกคักมากเลยนะครับ โดยปกติแต่ละที่เห็นก็มี ทั้งเปิดและปิด ก็คือไม่ค่อยมีการ ทำธุรกิจในบนตึกแถวหรืออาคารพาณิชย์เหมือนแต่ก่อนเนี่ย มีขายรถมอเตอร์ไซค์นะเมื่อสักครู่มีอยู่ร้านหนึ่ง แล้วก็มากันเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ นั่นเลยนะครับ นี่ เป็นคอนโดหรือว่าอพาร์ตเมนต์อะไรค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะกลุ่มนี้ แล้วก็จะมีที่ผ่านมาดูเหมือนจะมีโครงการ ของบ้านกลางเมือง ก็มีนะก่อนจะถึงภาวนาหรือว่าอะไรนี่แหละแวบๆเนี่ยก็เป็นโครงการหรูหราซึ่ง แต่ก็ไม่ใช่ในแนวตึกแถวอาคารพาณิชย์นะครับ เป็น บ้านหรูแหละนะครับ หรือไม่ก็เขาก็มีทั้งบ้านหรูทั้งคอนโดนะฮะของไอ้เจ้านี้นะครับ บริษัทนี้ ก็ดูกันมาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็ ถึงไหนและถึง เนี่ย สะพานสองหรือเปล่าตลาดมันจะมีตลาดอยู่ตรงแถวๆใกล้จะถึงโชคชัย4แหละนะครับ ตรงนี้ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยกันด้วยนะครับ มาดูในแนวกันต่อนี่ฮะตลาด ตรงนี้ก็เหมือนว่ายังไม่เปิดนะหรือว่าอาจจะยังไม่ถึงเวลาหรือเปล่า เห็นยังไม่ค่อยมีคนเข้าไปขาย เลยตลาดมาแนวตลาดมาก็เหมือนกันนะครับค่อนข้างที่จะปิดกัน ยังไม่ได้เปิดกันเลยนะครับ ตรงนี้ก็มีบ้างประปราย เนี่ยก็จะเจอแนวนะครับ ตรงนี้ คอนโดอีกแล้วนะครับ ตรงนี้ ลุมพินีนะ ตรงนี้ก็หลายตึกหลาย อาคารอยู่เหมือนกันนะ ตรงนี้ ก็ จนจะถึงเข้าไปในถนนโชคชัย4นะหรือว่าซอยโชคชัย4เนี่ยตรงนี้ ก็เลยมานิดนึงนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง จริงๆแถบนี้แอดมินเคยมาทำคลิปแล้วแหละนะฮะแต่ว่าสักพักใหญ่ๆแล้ว มาวันนี้ ท่ามกลางฝนโปรยปราวด้วยนะครับ วันนี้ก็เป็นยังไงตรงนี้ยังมีการรื้อถอนอยู่นะครับ แต่ ตอนที่แอดมินมาสามารถเข้าไปจอดข้างในตรง ภายในได้นะ แต่วันนี้เขามีสังกะสีล้อมรอบ เขาห้ามเข้าเลยนะ ตรงนี้ก็น่าจะประมาณว่าที่เขียนป้ายไว้ก็คือ จะมีการรื้อถอน แต่ว่าคิดว่าน่าจะมีการก่อสร้างโครงการ เร็วๆนี้แหละนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นโครงการอะไรนะก็คอย ฟังข่าวคราวกันดูนะครับ ก็หลังจากตรงนั้นก็มาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ โดยส่วนใหญ่นะถนนลาดพร้าวเนี่ย เป็นเรื่องที่น่าแปลกอยู่นะครับ เพราะว่าปกติก่อนหน้านี้คึกคักมากเลยนะตอนนี้คนก็หนาแน่น แต่พอมาวันนี้นะฮะโดยเฉพาะ ช่วงนี้เนี่ยศึกษาพันธ์พาณิชย์ตึกสีชมพูนี่แต่ก่อนนี้ก็ คึกคักเลยนะเรื่องธุรกิจค้าขายแต่ สำหรับวันนี้แอดมินมองๆเข้าไปเหมือนว่าไม่มีคนเลยนะครับ มีพนักงานหรือว่าอยู่ในลึกๆก็ไม่รู้นะ อันนี้เป็นสังเกตของแอดมินนะครับหรือว่าอาจจะอยู่ตึกลึกๆภายในก็ได้นะฮะนี่ฮะแนวตึกตรงสีชมพูตรงนี้เนี่ย เหมือนว่าจะชื่อศึกษาพันธ์พาณิชย์องค์การครุสภาหรืออะไรประมาณนี้แหละก็จำไม่ค่อยได้แล้วล่ะนะครับมาดูในแนวตึกแถวอาคารพาณิชย์ต่อนะครับ หลังจากผ่านตรงนั้นมาก็เหมือนเดิมนะครับส่วนใหญ่ก็ ปิดกิจการนะครับตรงนี้ยังไม่มีการเปิดที่แรกแอดมินนึกว่าเขาปิดช่วงทำ รถไฟสายสีเหลืองเนี่ยเพราะว่าตรงนั้นมันไม่ค่อยสะดวกคนไม่ค่อยเข้ามาทำธุระ อะไรทำธุรกิจอะไรเนี่ยแต่พอเสร็จจนวิ่งได้จะเป็นปีแล้วก็ยัง เหมือนเดิมอยู่นะครับยังนิ่งๆอยู่เมื่อสักครู่ ส่วนของ ไปรษณีย์เขาก็โอเคนะไปรษณีย์เขา ยังเปิดกิจการแบบต่อเนื่องแหละทุกที่ทุกสาขาเลย แต่ว่าเมื่อ ตึกสีชมพูเมื่อที่ผ่านมากลับไม่เหมือนว่าไม่มีคนนะอาจจะอยู่ภายใน ตึก ลึกๆหรือเปล่าอาคารลึกๆหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่นะ ก็มาดูกันต่อนะครับในแนวถนนลาดพร้าวกันต่อ ก็ไม่ได้แตกต่างถ้าพูดถึงฟุตบาท ทางเดินเนี่ย มีรถเข้าไปจอดจริงๆฟุตบาทตรงนี้เขาทำสวยมากนะเขามีให้มี ทาง จักรยานด้วยมีการจักรยานแล้วก็ทำ คือ แอดมินเคยลงไปดูนะครับตรงนั้นเนี่ยโอ้โห ค่อนข้างที่จะสวยงามเนี่ยเห็นไหมฮะดู นั่นแต่ว่าเห็นว่ามี รถขึ้นไปจอดกันก็เยอะนะครับตรงนั้น เห็นหลายๆคันอยู่เหมือนกันอันนี้ตรงนี้ตึกแถวไม่ค่อยเปิดมีเปิดแล้วตรงนี้ มีช่วงเปิดบ้างปิดบ้างแต่ว่า ก็จะ ปิดหรือว่ายังไม่เริ่มก็ได้นะแต่ว่าก็ควรจะเริ่มแล้วล่ะจะว่ากันตรงๆเพราะว่า รถไฟก็เสร็จไปนานแล้วเปิดไปนานแล้วด้วยนะอาจจะมีเหตุผลอย่างอื่น นะครับ นี่ ถึงสถานี ลาดพร้าวซอย71ตรงนี้ บริเวณหน้าสถานีก็ไม่ค่อยมีการเปิดกิจการยังปิดกันอยู่ ก็มีการ เปิดเล็กๆน้อยๆตามที่แอดมินมองๆดูนะอันนี้ขอ เลี้ยวเข้ามาตรงลาดพร้าว71ถือว่าเป็นแหล่งคอนโดค่อนข้างที่จะหนาหูหนาตากันเลยนะฮะโดยเฉพาะฝั่งทางด้านขวามือนี่ โอเคครับ คลิปหมดยุคตึกแถวอาคารพาณิชย์ถนนลาดพร้าวเริ่ม รัชดาภิเษกสิ้นสุด ลาดพร้าว71ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับขอบคุณทุกยอดวิวและการแชร์โชคดีมีความสุขขอบคุณครับ